สวัสดีธรรมิก เพื่อนๆ ผู้ที่ชอบสะสม สำหรับเทปนี้อาจารย์ก็มีพระสมเด็จวัดระฆังมานำเสนอ สิสวยงามส่ำใด เฮาชมไปพร้อมๆ กัน เพื่อนๆ ว่า เอา ก็สิแปลกว่า พระสมเด็จนี่ มื้อนี้อาจารย์คือเอามาหลายองค์แท้ มันเป็นในโซนเดียวกัน อาจารย์ก็เลยเอามาให้ธรรมิกเฮาชม เดี๋ยวอาจารย์จะนำเสนอองค์นี้จักหน่อย นี่เป็นพระสมเด็จหลังเจดีย์ รุ่นนี้พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เพิ่นทรงปฏิสังขรณ์เจดีย์องค์พระปฐม นครปฐม เพิ่นเลยสร้างพระสมเด็จรุ่นนี้ออกมา กะประธานฝ่ายสงฆ์ก็มีสมเด็จโตคือเก่าอยู่ เพิ่นจะเฮ็ดเจดีย์เอียง เจดีย์เอียง เพราะว่าตอนเพิ่นมาบูรณะเจดีย์ เพิ่นเลยเฮ็ดเจดีย์เอียง เพื่อนๆ เดี๋ยวอาจารย์จะพาส่องเบิ่ง มันจะเคลือบน้ำยางไว้จักหน่อยหนึ่ง มวลสารจะดูสวยไปอีกแบบหนึ่ง ของรุ่นหลังองค์พระปฐมเจดีย์เอียง นี่จะเป็นองค์แท้เด้เพื่อนๆ ของปลอมก็มีเยอะแยะคือกัน อาจารย์ว่าสวยดี ก็เลยค้นออกมาให้ธรรมิกเขาชม เนื้อจะออกเขียวพุ้นแล้ว นี่เป็นคล้ายๆ คราบยางไม้เพื่อนๆ คราบยางไม้แคนไซต์ คราบจะกลับกันเป็นก้อนเลย เพราะว่าพระสมเด็จรุ่นนี้จะเป็นเอกลักษณ์ศิลปะของอู่ทองเด้เพื่อน ถ้าศิลปะของอู่ทองก็ รูปเศียรเพิ่นหรือว่าหัวเพิ่นนี่ จะคล้ายๆดอกบัว อาจจะตูมคล้ายๆดอกบัวตูมเพื่อนๆ ศิลปะของอู่ทอง ถือว่าเซียนๆว่าต้นแบบของพระสมเด็จบางขุนพรหมปี 09 จะลักษณะเดียวกันนี่แหละ อันนี้ก็มีไข่ตำหนิมันแตกก็มีคือกัน ในขี้ตะแล คือว่าทันยุคเพื่อนๆ พระ นี่ เนื้อหาสาระเพิ่นคาบแคลไซต์ออกมาเป็นสี จนเป็นสีเขียว คืออาจารย์ได้มา ติดมานำพระเหมา อาจารย์ก็เลยมาเรียกเบิ่ง เลยว่าถึงยุคอยู่ ทันยุคอยู่ <coughs> อาจารย์เหมามาในชุดนี้ อาจารย์ก็เลยเอามาชมให้เป็นชุด เป็นชุดว่าของแปลกเพื่อนๆจะบ่ค่อยเห็น นี่คือพระสมเด็จ ยุคปลาย ปี 2408 เพื่อนๆ อาจารย์จะได้มาหลายองค์ เนื้อหาสาระเพิ่นจะเคลือบยางไม้ไว้เด้เพื่อนๆ แปลกจั่งใดเพื่อนๆ สมบูรณ์ เพิ่นสมบูรณ์หมด เส้นผ้าทิพย์เพิ่นก็มี อันนี้เป็นพิมพ์สุโขทัยเด้เพื่อนๆ เป็นศิลปะของสุโขทัย นี่จะเป็นศิลปะของอู่ทอง นี่จะเป็นศิลปะของอู่ทอง ขนาดเคลือบไว้ จั่งใดจั่งว่าแปลก เอามาให้เพื่อนๆชม เพราะว่าโดนๆจะพ้อของจริงแล้วก็สวยงามเพื่อนๆ เพราะว่าเพิ่นมีสองด้านเด้เพื่อนๆ นี่ด้านหนึ่ง นี่สิมีสองด้าน นี่จะเป็นยุคปลาย ยุคปลายแล้ว 2480 2408 เพื่อนๆ ขอโทษ อาจารย์จะได้มาเบิ่ง เจ้ามืออีก นี่ก็เป็น พิมพ์สุโขทัยคือกัน จะลงยางไม้ไว้ เพื่อนๆ เดี๋ยวอาจารย์จะพาลงกล้องเบิ่ง เนื้อเพิ่นก็เนื้อสมเด็จนั่นล่ะ เพียงแต่คนจะ บางคนอาจจะบ่เคยเห็นนะ เห็นก็สิเห็นก็สิว่าของเก๊ของตลาด บ่แม่นเด้เพื่อนๆ ของเก๊ตลาดก็มีอยู่ เบิ่งด้านนี้ เพื่อน ความสวยงาม มวลสารนี่คือบ่ต้องพูดถึงเลยเพื่อนๆ ความสวยงามมัน หูเป็นหู ซุ้ม ปีกก็คงเป็นเอกลักษณ์คือเก่าหั่นล่ะ ตัดมาจะลด แล้วแต่องค์เพื่อนๆ อันนี้เป็นพิมพ์สองหน้า ปี 2408 นี่เบิ่งเนื้อ เบิ่งเนื้อนี่แล้ว อาจารย์จะให้เบิ่ง อันนี้จะเป็นเนื้อนึกนุ่มอยู่ แต่ว่าจะมีเป็นแตกลายงา ความสวย จะให้เบิ่งเนื้อหนึ่งอีก นี่ถ้าเซียนก็จะเอิ้นว่าอิหยังล่ะ เนื้อเทียนชัยแม่นเพื่อน นี่จะเป็นเนื้อเทียนชัย เนื้อจะสวยเพื่อนๆ มวลสาร นี่ก็เป็นสองหน้านี่เพื่อนๆ อาจารย์เลยว่าสวยดี เดี๋ยวอาจารย์จะลงกล้องให้เบิ่งบัดสุดท้าย เป็นหยังอาจารย์คือฮู้จักว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายติ อาจารย์ก็ศึกษา หาข้อมูลมานำเสนอ แล้วอาจารย์ก็มีนะ แปลกๆ นี่เพื่อนๆ บ่แม่นของตลาดของเก๊เด้เพื่อนๆ จะมีหมด ของเก๊ไผสิซื้อเนาะ ของเป็นหยกเป็นหยังเขาเจ้าประดับ สร้าง อันนี้มีพระสมเด็จน้อยทั้งหลัง เนื้องามเพื่อนๆ บัดนี้ อาจารย์ว่า เป็นหยังอาจารย์คือฮู้จักติ อาจารย์ไปส่อง อาจารย์พ้อ อาจารย์ก็เลย เบิ่งเนื้อเพิ่น นี่คือเนื้อเทียนชัย เพิ่นจะเขียนพ.ศ.ไว้พร้อมเพื่อนๆ 2408แบบฉบับวัดระฆังจะมีนี่น้อยนึงเป็นบางองค์ความสวยงาม นี่ พ.ศ. 2408เพิ่นสลักไว้พร้อม เป็นยุคปลายๆเนื้อหาจะละเอียดเพื่อนๆ ความสวยงามนี่ ก็ ละเอียดดีกว่า ยุคกลางๆ ตามที่อาจารย์ศึกษามา เดี๋ยว อาจารย์จะพาลงกล่องจักหน่อย แม่นบ่ล่ะคือมือสั่นน่ะ มวลสั่นเพื่อนเอาไหม มีซูสีนะเพื่อนสีเขียวสี หยก ด้านหลังเพื่อน24 08สั่นก็ดึดๆๆๆนะเพื่อน เพิ่นน่ะ เนื้อหาสาระนี่สวยงามเพื่อนๆสั่นก็เบิ่งเอา เดี๋ยว อาจารย์จะส่องเบิ่งพระให้เบิ่งนำ เพื่อน ตาลายเด้ เดี๋ยว มองด้านนี้นำเพราะมันมีสองด้าน องค์ใหม่องค์ใหม่เพิ่น เดี๋ยวอาจารย์สิค่อยลงองค์งามๆให้เบิ่งดอก อันนี้อาจารย์ลงเป็นชุดให้เบิ่งซื่อๆ เอาองค์นี้ลองเบิ่ง องค์นี้ดูสวยเด้เพื่อน หูเพิ่น ในเพิ่นพิมพ์มาสุโขทัยเพื่อน ถ้าเอิกร่องก็เป็นสุโขทัยกำแพงเพชร ถ้าจะเอิกร่อง คาบรักคาบยางไม้แหล้วเพื่อน เดี๋ยวลงไว้ คนสมัยเก่า 2408 ก็สิบวกลบคูณหารแล้วก็สิ 160 ปี เป็นยุคปลายเพื่อนๆ มื้อนี้ก็มีหลายมิติแหน่ ของแปลกแหน่ องค์นี้แฮงงามเด้เพื่อน มีเส้นผ้าทิพย์ลงหลักไว้ ทางหลังเพิ่นก็ติดไว้ สวยงาม ศิลปะอู่ทอง ศิลปะอู่ทอง หัวเพิ่นจะคล้ายๆบัว 2408 พระไหลว่าเพื่อน สำหรับเทปนี้อาจารย์ก็ฝากเพื่อนๆเนาะ ผู้บ่ทันได้กดกระดิ่งก็กดกระดิ่ง อาจารย์ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะ